สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ TJ Automax นะคะจะให้ดูบรรยากาศรอบๆวันนี้เป็น วัน โบลืมน่าจะเป็นวันศุกร์ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็คุณลูกค้าเข้ามาในช่วงเช้าแทบจะทุกคนเลยนะคะ วันนี้คุณลูกค้าที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยคุณลูกค้าจัดแต่ยางเปล่านะคะ ตัวนี้เป็นยางโตโยสเปค255 60 18นะคะ เป็นยางใหม่นะบอกก่อนหลัก ราคาชุดนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นยางตรงรุ่นของเขาเลยนะคะนิสสันนาวาร่านี่ค่ะ ดอกยางอะไรยังอยู่ครบทุกอย่างรวมติดตั้งถ่วงล้อเรียบร้อยนะคะ อยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะหมื่นต้นๆด้วยนะ ถ้าเบิกใหม่เส้นหนึ่งมี 6,000 แน่นอนลองเช็คราคาดูก่อนได้นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนยางหมดสภาพถึงเวลาเปลี่ยนยางแล้ว แวะมาหาเราได้นะคะ หรือโทรมาคุยกันค่ะ เรามีทั้งยางใหม่ ยางป้ายแดงหรือจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ก็มีเช่นกันค่ะ มีทุกอย่างนะ โทรมาคุยกันสะดวกเข้ามาแวะเข้ามาหาเราที่ร้านนะคะ ร้านเราอยู่แถวพระราม2บางขุนเทียนค่ะ เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงอยู่ซ้ายมือนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกเข้ามายังไงเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย มีรอบส่งทุกวันนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยค่ะ ยังไงวันนี้โบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ จะเป็น Isuzu ตัวล่าสุดค่ะ สวัสดีค่ะ